สวัสดีครับผม JackTheSky ครับ นี่ครับวันนี้ ทำการแพ็คซุปเปอร์แจ็คครับล็อตที่ห้าครับผม นี่ครับอันนี้เป็นแบบซองนะครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ คืนนี้คงนั่งแพ็คซุปเปอร์แจ็คยาวไปครับผม ตอนนี้มีทั้งแบบซองทั้ง มีทั้งแบบซองและแบบกิโลนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เรียนนั่งแพ็คซุปเปอร์แจ็คล็อตที่ห้าอยู่ครับผมนี่ครับ เป็นเม็ดหลากหลายสีครับผม นี่ครับในกระสอบครับ นี่นั่งแพ็คอยู่ที่บ้านครับ ส่วนไอ้ที่เป็นกิโลก็อยู่ที่บริษัทครับผม นี่ครับเป็นแบบอัดเม็ดครับ อัดเม็ดแบบสูตรพรีเมียมครับผม ก็ดี เอฟ ซี ชอบถามว่ามีแบบไหนบ้างก็มีแบบซองครับแล้วก็แบบ แบบกิโลครับแบบกระสอบครับ นี่ครับ ก็เป็นผลไม้รวมครับผสมสมุนไพรและยารักษาโรคแบบธรรมชาติครับ ส่วนผสมหลักๆครับก็จะเป็นพวกผลไม้รวมหลายชนิดครับ แล้วก็พวกหนอนครับหนอนไหมครับ แล้วก็พวกธัญพืชครับ แล้วก็พืชผักใบเขียวครับ แล้วก็มีพวกเนื้อเนื้อปลาทูน่าครับแล้วก็น้ำผึ้งป่าครับ ก็ หลักๆก็ใช้ได้ทั้งนกแข่งครับพ่อแม่นกครับ ลูกนกครับผม แล้วก็ นกถ่ายขนครับนกดอบครับ นกขนดองครับใช้ได้หมดครับ อันนี้ที่ยังไม่ติดสติ๊กเกอร์นะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์อยู่นี่ครับ สีสันงามตาครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับเข้ามาทักมาทายกันได้ครับผม ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดครับหลังๆตอนนี้ก็นั่งแพ็คไปได้ครึ่งสักประมาณสัก สองร้อยกว่าซองนะครับ นี่ประมาณสักสองร้อยซองได้มั้งเพิ่งแพ็คไปครับ มีแพ็คอีกเพียบเลยครับก็ทยอยแพ็คไปเรื่อยๆครับ คืนนี้กะว่าแพ็คก็ได้สักห้าร้อยซองก่อนครับ การนั่งแพ็คอยู่ที่บ้านก่อนครับส่วนแบบกิโลไม่ต้องกิโลให้บริษัทส่งให้นะครับก็ทักเข้ามาคุยได้บางคนมีนกเยอะก็ใช้แบบกิโลหรือกระสอบก็ได้ครับ แต่บางคนมีนกน้อยก็ใช้เป็นเป็นซองนะครับ อ่าราคาเหรอครับก็นี่ครับ ถ้าเป็นซองแบบนี้ครับหนึ่งร้อยกรัมครับ นี่ครับ ซองหนึ่งร้อยกรัมนี่ครับราคาหนึ่งร้อยบาทไม่รวมส่งไม่รวมพื้นที่ห่างไกลนะครับผม ส่วนถ้าเป็นกิโลก็เป็นกิโลละกิโลละห้าร้อยห้าสิบครับเป็นราคาส่งครับ ไม่รวมค่าส่งและพื้นที่ห่างไกลครับ ใช่ครับก็ ส่วนมากก็พื้นที่ห่างไกลก็จะเป็นค่าส่งห้าสิบบาทแล้วก็ค่าส่งอีกห้าสิบบาทก็ประมาณนั้นครับผม เข้ามาทักทายได้ครับผม สวัสดีครับผม JackTheSky ครับก็ ช่องทางการติดต่อ เอฟ ซี ถามว่ามีทางไหนมันก็เป็นพวกเฟซ เฟซบุ๊กครับ JackTheSky PSBFarm ครับ แล้วก็ YouTube ครับ JackTheSky ครับ นี่ครับ นี่เป็นเม็ดครับ นี่ครับ นี่เป็นเม็ดแบบนี้ครับ อันนี้เป็นสูตรผลไม้รวมแบบธรรมชาตินะครับ ไม่มีสารเคมีตกค้างครับ เลิกใช้ไม่มีผลกับนกครับผม ก็ลองมาเปิดใจดูครับผม คืนนี้ก็นั่งทยอยแพ็คอยู่ที่บ้านครับ นี่ครับ ก็กันชื้นได้ครับซองนี้เป็นหน้าใสครับหลังเป็นฟลอยด์ครับ ก็เก็บได้ดีครับไม่ต้องให้โดนน้ำก็อยู่ได้นานมากครับก็ลองเปิดใจดูครับผมนกผมก็ใช้ทั้งฟาร์มครับ ก็ในเพจผมนะครับ ก็จะช่วยเรื่อง ของผมนี่จบในถุงเดียวครับไม่ต้องแยกสูตรนะครับ เอฟ ซี ผมทำมาให้มันเป็นในถุงเดียวครับไม่ต้องไปแยกสูตรครับได้หมดครับ อ่านกแข่งพ่อแม่นกลูกนก อ่านกถ่ายขนนกดอบ อ่านกขนดองนะครับได้หมดเลยครับจบในถุงเดียวครับไม่ต้องแยกสูตรครับ ก็ เอ่อ ช่วยเรื่องอะไรได้บ้างก็เกี่ยวกับพวก ร้องเล่นเต้นลิกครับ ปกติครับ แล้วก็บำรุงร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวครับ แล้วก็ทำให้นกตัวโตครับ แล้วก็ขนสีสวยครับ แก้มแดงบัวแดงคิ้วแดงครับ ขนสวยครับ แล้วก็ นกไม่เครียดด้วยครับ ของผมใส่สมุนไพรยายารักษาโรคก็นกจะไม่ป่วยง่ายครับ แล้วก็ไข่ออกดีครับ ก็ลองเปิดใจไปใช้ดูครับ มันเป็นแบบธรรมชาตินะครับ อัดเม็ดเข้ามาครับ ของผมบริษัทเป็นผ่าน จี เอ็ม พี นะครับ มี ไอ เอส โอ แล้วก็ส่งต่างประเทศและในประเทศครับ ส่งทั่วไทยครับ ไปทุกที่ที่ล้อหมุนได้ครับผม ก็ลองเปิดใจไปใช้ดูครับ สมัยนี้ก็มันก็หายากนะครับ ที่เป็นแบบธรรมชาติร้อย ก็ลองเปิดใจใช้ดู สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ก็นั่งแพ็คอยู่ที่บ้านครับ นี่ผมแพ็คไปประมาณสัก น่าจะเกือบเกือบสาม สองร้อยกว่า สองร้อยห้าสิบซองนะครับ ก็กะว่าจะแพ็คคืนนี้ให้ได้สักห้าร้อยซองครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่าครับ ส่วนไอ้เป็นกิโลไม่ต้องกังวลนะครับ กิโลอยู่ที่บริษัทครับ กระสอบอยู่ที่บริษัท ก็ถ้าทัก inbox เข้ามา อ่าใน Facebook Page หรือว่าใน Messenger ก็ได้ครับ ก็เดี๋ยว แล้วก็ ทางบริษัทก็จะจัดส่งให้ได้ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับผม จะปีใหม่แล้วครับ ก็ลองเปิดใจไปใช้ดูครับ มีทั้งแบบซองครับ แบบกิโลครับ แล้วก็แบบกระสอบครับ ถ้าเป็นแบบซองก็ซองขายปลีกซองละหนึ่งร้อยบาทไม่รวมส่งครับ ถ้าเป็นกิโลก็ ราคาส่งอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบไม่รวมส่งครับ แล้วก็ไม่รวมพื้นที่ห่างไกลครับ นี่ครับติ๊กเกอร์ครับ ติ๊กเกอร์สีสันงามตามากครับ ก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับผม Jack the Sky ครับ แล้วก็ถ้าเป็นเพจ Facebook ก็เป็น Jack the Sky PSBFarm ครับ อาหารตัวนี้ไม่จำเป็นจะใช้กับนกกรงหัวจุกนะครับ ใช้ได้ทุกอย่างครับที่เป็นนกที่เป็นสัตว์ปีกครับ นี่ครับ ที่เป็นสัตว์ปีกครับ กินพืชผัก พืชแมลงครับ กินได้หมดเลยครับ นกบินหลาดงหรือว่า อ่า นกทั่วไปครับที่เป็นใช้เสียงร้องครับ กินได้หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นนกกรงหัวจุกอย่างเดียวนะครับผม นกกรงดอกแตงก็ได้ครับ นี่ครับ อันนี้ไซส์หนึ่งร้อยกรัมนะครับผม อันนี้ครับ ซองละหนึ่งร้อยบาทครับ ขนาดเม็ด เป็นไซส์ S ครับ นี่ครับ กินได้หมดครับ นกเล็กนกใหญ่ได้หมดครับ นี่ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ จะฝากเข้าไปดูช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ช่อง YouTube ของผมก็เป็น Jack The Sky ครับพี่ แล้วก็ถ้าเป็น Facebook Page ก็ JackTheSkyPSBFarm ครับ ถ้าเป็นเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง เก้า สี่ หก เจ็ด หนึ่ง ครับ หรือจะ inbox เข้าในเพจ Facebook หรือ Messenger มาคุยกันก็ได้ครับผม อันนี้ซองครับ ซองที่ผมทำการใช้แพ็คครับ มันเป็นซองนั่น นี่ครับ มันเป็นซองกันชื้นนะครับ หน้าใสหลังฟลอยครับ นี่ครับ อันนี้ซองนี้ใช้ดีครับ แพงนะครับ ไอเนี้ย ซองนี้น่าจะแพงสุดแล้วครับ ที่เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เขาว่าใส่พวกกันชื้นใส่ขนมได้ครับ ก็ลองเปิดใจใช้ดูครับ เน้นแบบธรรมชาติครับ ไม่ต้องกังวลครับ ไม่มีสารเคมีตกค้างครับ เลือกใช้ไม่มีผลกับนกครับผม ก็ลองเปิดใจใช้ดูครับ เดี๋ยวผมบอก ส่วนผสมคร่าวๆอีกทีนะครับ ส่วนผสมหลักๆก็จะเป็นพวกผลไม้รวมหลายชนิดครับ เช่นพวกอ่า แอปเปิ้ลบลูเบอร์รี่ อ่ากล้วยมะละกอ พวกอันนี้ประมาณนั้นนะครับ ประมาณห้าหกอย่างครับ องุ่นครับ อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ แล้วก็มีน้ำผึ้งป่า มีหนอน หนอนนก หนอนไหม ธัญพืช ก็เป็นพวกข้าวฟ่าง ข้าวโอ๊ต ข้าวสาลี ข้าวโพด ไม่ใส่มันสำปะหลังนะครับผม แล้วก็ถั่ว พวกตระกูลถั่วครับ แล้วก็มี ไม่ใส่เนื้อหมูนะครับ ใส่ ใส่เนื้อกับเนื้อปลาทูน่าครับ ของผมมีเนื้อปลาทูน่าด้วยครับ แล้วก็สาหร่ายสไปรูลิน่าครับ ที่ทำให้นกขนสวยแก้มแดงกับบลูเบอร์รี่ครับ แล้วก็มีน้ำผึ้งป่าครับ ที่ใส่ไปด้วยครับ นี่ครับ ก็ใช้ได้ทั้งพ่อแม่นกลูกนกนกแข่งครับ นกขนดอง ไอ้นกดอบ นกถ่ายขนครับ นี่ครับสำหรับสำหรับชะนกใช้เสียงโดยเฉพาะครับผม สวัสดีครับผม ก็ คุณสมบัติหลักๆของผมก็ ใช้บำรุงเสียงครับ บำรุงร่างกายนกครับ นกตัวโตนกแข็งแรงครับ ร้องเล่นเต้นลิกคึกสดครับ แล้วก็นกไม่ป่วยง่ายครับ นกไม่เครียดไข่ออกดีครับ ก็ลองไปใช้ดูครับ บำรุงขนก็พวกแก้มแดงบัวแดง ขนสวยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ อันนี้ผมนั่งแพ็คครับ ซองละหนึ่งร้อยกรัมครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำการไปแพ็คอาหารต่อแล้วครับ <laughs> ก็คืนนี้กะว่าจะแพ็คสักห้าร้อยซองก่อนครับ ก็ ฝาก เอฟ ซี แล้วก็ เพื่อนๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Jack The Sky ครับ ช่อง YouTube ครับ ถ้าเป็น Facebook Page ก็เป็น Jack The Sky PSBFarm ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ แล้วก็เบอร์โทรครับ นี่ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง เก้า สี่ หก เจ็ด หนึ่ง ครับ จะ inbox ทาง Facebook Page น่าจะสะดวกสุดครับ แล้วก็ Messenger ครับ ก็ inbox เข้ามาคุยได้เลยครับ แล้วก็ฝากนกในฟาร์มด้วยนะครับ ใน Facebook Page เข้าไปดูได้ครับ ลูกนกน่าจะออกประมาณมกรากุมภาครับ ก็จะเป็นพวกนกเผือก นกด่าง ด่างมาร์กหัวอินทรีอะไรนี้ครับ แล้วก็จะเป็นพวก ไอเชื้อเผือกตาแดงครับ แล้วก็เป็นพวกลูกเชื้ออะไรนี้ครับ ก็ฝากเข้าไปดูในเพจได้ครับ ถ้าเดี๋ยวถ้ามีลูกนกออกมาในฟาร์มก็จะอัปเดตในทางเพจ Facebook และ YouTube ครับ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับผม bye bye ครับ เอฟ ซี ครับ ก็คืนนี้นอนหลับฝันดีครับ ผมจะนั่งแพ็ค น่าจะแพ็คถึงเที่ยงคืนแล้วครับ ก็ bye bye ครับ
นี่ครับซุปเปอร์แจ็คครับ อาหารนกครับ สูตรผลไม้รวมผสมสมุนไพรและยารักษาโรคแบบธรรมชาติไม่มีสารเคมีตกค้างครับ ใช้ได้ตั้งแต่พ่อแม่นกลูกนกนกแข่ง นกดอกนกถ่ายขน ขนดองครับ จบในถุงเดียวไม่ต้องแยกสูตรครับ